ขอให้ชีวิตวันนี้ทำบาปไม่ขึ้น เมื่อมีเหตุจะต้องพลาดพลั้งในการพูดบาปคิดบาปทำบาปด้วยประการใดๆทางกายทางวาจาทางใจ ก็ขอให้มีอะไรมาเตือนใจให้จะต้องเจ็บๆเจอเรื่องเจ็บๆให้ชีวิตรู้สึกว่าทำบาปครั้งต่อไปไม่ได้แล้วขอให้ทำบาปไม่ขึ้นหลายคนทำบาปไม่ขึ้นจริงๆนะโยมหลายคนพยายามที่จะทำบาปแต่พอทำแล้วมันก็เกิดความวิบัติแก่ชีวิตสารพัดที่จะวิบัติดีเหมือนกันมีเรื่องมาเตือนใจเรามีเหตุการณ์มาเตือนใจเรามาเตือนชีวิตเราว่าคุณกำลังทำบาปอยู่นะชีวิตนับจากนี้มันจะต้องเจ็บมากกว่านี้อีกร้อยเท่าพันเท่าถ้าวันนี้คุณเจ็บเท่านี้ให้รู้ได้เลยว่ามันจะยังมีดอกเบี้ยมีดอกมีผลของบาปที่จะทำให้ต้องเจ็บไปมากกว่านี้วันนี้ถ้าหากว่าจะต้องพลาดพลั้งในการสร้างบาปสร้างเวรสร้างกรรมขอให้ทำบาปไม่ขึ้นเถอะขอให้ทำบาปไม่ขึ้นถ้าพลาดพลั้งไปแล้วเผลอทำเผลอคิดเผลอพูดก็ขอให้มีอะไรมาเตือนใจให้ต้องเจ็บๆจะได้หลาบจำและไม่ทำบาปกรรมในครั้งต่อไปอายุวันโนสุขังพลังขอเจริญพรเป็นกำลังใจ